ทุกคนครับ เห็นผมตัวสีเขียวๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่ารอบนี้ผมเป็น Zombie ครับ <laughs> หลังจากที่เราไปลุยเกม Dead Rails มาหลายรอบนะครับ ผมก็โดนกัดไปไม่รู้กี่ครั้งในที่สุด ผมก็ติดเชื้อไปที่เรียบร้อยแล้วดูสิ ตัวเขียวอีเลย <laughs> เอาละครับรอบนี้เราก็จะมาเล่นอาชีพ Zombie ใน map Dead Rails นะครับผมนะอาชีพนี้ขึ้นชื่อเรื่องความกากกากกากไม่รู้มันจะกากยังไงดีนะครับอาชีพนี้แล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกมจะใส่อาชีพนี้มาทำไมถ้ามันจะกากขนาดนี้ไปเดี๋ยวไปดูความสามารถกันเลยดีกว่า ความสามารถของ Zombie เนี่ยนั่นก็คือสามารถกินซากศพอะไรก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นม้าหมาป่าแวมไพร์หรือ Zombie ด้วยกันเองเนี่ยมันก็กินได้หมดเลย แล้วอีกความสามารถพิเศษหนึ่งเลยก็คือลดการตรวจจับของศัตรูลงนะครับคือปกติศัตรูจะมองเห็นเราในระยะนี้ใช่ไหมแต่มันจะทำให้ศัตรูมองเห็นเราในระยะที่แคบลงนะครับเราสามารถเข้าใกล้ศัตรูได้มากขึ้นนั่นเองส่วนข้อเสียหลักๆเลยก็คือเราไม่สามารถใช้ยาได้ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันแผลหรือแม้กระทั่งน้ำมันงูเนี่ยเราก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันการฮิวของตัวนี้เนี่ยนั่นก็คือไปกินซากศพนั่นเองฟังดูเหมือนโกงนะแต่เดี๋ยวไปดูกันว่ามันโกงหรือเปล่าก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมเนี่ยคลิปนี้ผมขอยี่สิบไลค์นะครับถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วไปไปดูกันเดี๋ยวก่อนเริ่มเกมเนี่ยขอซื้อปืนไปเลยแล้วกันนะผมขี้เกียจไปฟาร์มครับไม่ใช่อะไรหรอกซื้อปืนไปเลยขอเยอะๆขอเยอะๆเอาแบบว่า map แรกด่านแรก หนึ่งหมื่น เมตรแรกเนี่ยคือตีจนแบบว่า Zombie ร้องกรี๊ดกันเลยทีเดียวไหนดูซิอุ้ยกระสุนหกกล่องแล้วว่ะ เอาสักสิบกล่องไปเลยแล้วกันเหลือๆครับ เหลือๆไปอ่าเตรียมไปแบบเหลือๆชิวๆสบายๆนะครับคนดูนะ <laughs> ผมเตรียมไปแค่นี้แหละอ่ะเดี๋ยวเราเข้าแบบเลยกลับมาแล้วไหนดูซิมันมีอะไรอ๋อ <laughs> ซื้อปืนไปดีกว่า ก็คิดว่าแบบจะมีของพิเศษให้นะครับอาชีพ Zombie ไม่มีอะไรเลยเหมือนอาชีพคนแต่โดนตัดการใช้ยาใช้ bandage ไปนะครับแล้วก็เพิ่มความสามารถใหม่นั่นก็คือเพิ่มการกินศพได้แล้วก็ลดการตรวจจับของศัตรูนะครับประมาณนี้คล้ายๆคล้ายๆคนที่ไม่มีอาชีพเลย อะไรครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อถ่านหินมานะ รอบนี้ไม่ต้องซื้อกระสุนเพราะว่ากระสุนเรามีสองร้อยสี่สิบนัดเลยเหลือเฟือครับซื้อไปสามก้อน ปึ๊บแล้วเก็บไปครับเก็บไป อ่าโอเคแล้วก็มาเก็บกระดาษตรงนี้ด้วยเดี๋ยวจะเอาไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปเป็นโล่ป้องกันตรงด้านหลังรถไฟเรานะครับแปะไว้แปะไว้แปะไว้ <laughs> แปะอะไรวะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่โอ้ย เอ้ยแปะไป แล้วก็แปะตรงนี้ไปให้เหลือแบบทางเข้านิดนึง เดี๋ยวทางเข้ามานิดนึงอ่านี่แหละประมาณนี้แล้วก็แปะด้านบนครับ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ไปเลยเชื้อเพลิง ใส่ไปอุ้ยเหลืออีกก้อนหนึ่งใส่ไปให้หมดเลย อ่าเอาเลยครับได้เวลาออกเดินทางตอนนี้เก้าโมงเช้าฟาร์มชิวๆครับคนดูอุ้ย เจอคาร์บอยเจอคาร์บอยครับทุกคนรอให้มันยิงโดนเออนี่แหละแล้วเราก็ยิงมันคืนอ่าทุกคนคิดว่าผมจะกินศพนี่ไหมเห็นไหมมันมันจะมีตัว E ขึ้นมาให้เราได้กินนะครับแต่ว่าผมไม่กินผมเก็บไว้ขายเฮ้ยเอ้าอันนี้ไม่ต้องตายแล้วกินได้เลยเหรอเฮ้ยถ้าเป็นสัตว์ถ้าเป็นม้าเนี่ยคือกินได้เลยครับทุกคน ง่ำ เลือด มันเพิ่มมาแค่นี้เองเหรอวะเนี่ย คือถ้าแบบกินศพหนึ่งแล้วเพิ่มมาครึ่งหลอดเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ อันนี้คือกินเข้าไปเพิ่มขึ้นมาแบบ ติดเดียวอะ bandage ยังฮิวเลือดเยอะกว่าเลย มามามาเดี๋ยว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 หยุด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 อ่า เจอหมู่บ้านสีน้ำเงิน ไม่ใช่หมู่บ้าน เจอบ้านหลังสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีซอมบี้หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูตรงนี้เลยนี่ มีมืออ่ามีมี เอ้ามันเห็นเราตั้งแต่แรกเลยเหรอวะเนี่ย คิดว่าแบบจะต้องเข้าไปใกล้ๆกว่านี้ มันเห็นผมไหม หรือว่ามันติดบั๊ก น่าน่าจะติดบั๊กนะครับตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว อืออืออือโอเค แล้วเราก็กินกินซากศพได้นะฮะอ่า นั่นแหละนั่นแหละ หลายคนถามว่าพี่ครับนอกจากไอ้ตัวนี้เนี่ยที่จะเอาไปเป็นเชื้อเพลิงมันทำอะไรได้อีกก็ถ้าคุณเล่นอาชีพซอมบี้นะครับมันก็กินได้นั่นเองนะอ่าเวลาเรากินไปมันก็จะหิวเลือดให้ หกโมงเย็นแล้วยังไม่เจอหมู่บ้านเลยหมู่บ้านอยู่ไหนเนี่ย หมู่บ้านผมอยู่ไหนครับ อ่านั่นไงเห็นแล้วข้างหน้าข้างหน้า เจอสักทีโอ้โหล่อไปทุ่มหนึ่ง ล่อไปทุ่มหนึ่งทุกคนกว่าเราจะเจอหมู่บ้าน อือหือ ไปจอดข้างหน้าเลยแล้วกันนะทุกคนไปเอ้ยเอ้ย <laughs> ขึ้นมาขับสิเออเดี๋ยวเราไปจอดข้างหน้าเลยแล้วกัน หวังว่าเราจะเอาชีวิตรอดได้นะครับเพราะว่าเราไม่มียาไม่มีอะไรเลยเราต้องกินซากซอมบี้เพื่อประทังชีวิตนะครับอืมเดี๋ยวทดสอบด้วยเลยแล้วกันว่า ว่าเอาเสียงเพลงมาจากไหนเนี่ย ทำไมเสียงเพลงขึ้นวะทุกคนมันยังไม่มีอะไรเลยไม่ใช่เหรอ มันยังไม่มีอะไรเลยนี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบดูว่าระยะการตรวจจับเนี่ยมันจะต้องใกล้ประมาณไหนมันถึงจะวิ่งมาอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค นี่นี่ประมาณนี้ประมาณนี้มันถึงจะวิ่งมาถ้าเป็นซอมบี้หน้าหน้าเนี่ยนะแล้วถ้าเป็นซอมบี้ธรรมดา ถ้าเป็นซอมบี้ธรรมดามันเดี๋ยวรอแป๊บนึง ซอมบี้ธรรมดา อ่ะระยะประมาณนี้อ่ะระยะประมาณนี้นะครับมันถึงจะเห็นเรา ประมาณนี้เออซึ่งถามว่ามันเป็นประโยชน์ไหมบอกเลยนะครับแม่งไม่เป็นประโยชน์เลยฮะทุกคน คือถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะเข้าใกล้ประมาณนี้เลยเนี่ยประมาณเนี้ยอ่ะเดี๋ยวรอให้ตีดูก่อนแล้วกันเราต้องกินเท่าไหร่มันถึงจะฟื้นเลือดได้นะครับอ่ะตีมาตีมา ตีมาเลยตีมาเลยตีมาแรงๆขอแรงๆ อ่าประมาณนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมจะต้องกินกี่ศพนะครับเลือดจากหลอดเหลืองเนี่ยถึงจะเต็มหลอดเขียวนะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้า หก เจ็ดตัว ผมต้องกินเจ็ดตัวครับเลือดผมถึงจะเต็มนะทุกคนโอ้โหคือจริงๆอ่ะเลือดประมาณนั้นอ่ะ bandage อันเดียวก็เลือดเต็มแล้วนะ เออจริงๆ bandage อันเดียวก็เลือดเต็มแล้ว แต่แบบว่าเราใช้ไม่ได้ไงเราเลยต้องกินศพซอมบี้นะครับใช้ประมาณเจ็ดศพในการฮิวเลือดเดี๋ยวรอเช้าแล้วกันเดี๋ยวไปทดลองอีกทีนึง อ่ะเช้าแล้วทุกคนเช้าแล้ว เช้าแล้วจ้า มา เดี๋ยวผมจะมาทดสอบต่อนะครับ เอาตรงนี้เลยเนี่ยไอตัวที่อยู่ข้างหน้าเลย โอ้โห ยังไม่ได้เข้าถึงตัวเลยมันหันมาแล้วทุกคน นี่ประมาณนี้นะระยะตรวจจับของมันอุ๊ยข้างนอกก็มีว่ะ ให้ผมสรุปง่ายๆเลยไหมคืออาชีพเนี่ยแม่งไม่ได้ช่วยเลย ไม่ได้ช่วยลดการตรวจจับศัตรูเลยเนี่ยดู ดูมันยังวิ่งเข้ามาเป็นฝูงเหมือนเดิมเลยอือหืออือหือ โอ้สุดยอดสุดยอดไม่ได้สุดยอดที่ว่าอาชีพนี้มันโกงนะครับอาชีพนี้คือราคาแพงเฉยๆนะฮะซื้อมานี่โคตรไร้ประโยชน์เลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวปลดล็อกธนาคารกันแป๊บนึง ปึ๊บเปิดออกมาเลยขอเก็บบอลหน่อยเสียดายบอลที่ผมผมซื้อของมาเลยอะ <laughs> เก็บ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  อ่ะปล้นหน่อยปล้นหน่อยโอเคครับ ไปไปหาปล้นต่อตอนนี้เราไม่มีม้านะครับอาจจะเดินช้าหน่อยนะเสียงดนตรีขึ้นอีกแล้วทำไมช่วงนี้เสียงดนตรีขึ้นบ่อยจังเลยเนี่ย เออมันคิดอะไรกับเราอยู่หรือเปล่าทำไมเสียงดนตรีมันขึ้นบ่อยจังเออโอ้โหเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยอ่ะกินไปกินไป ต้องขยันกินนิดนึงนะครับ แต่ข้อดีเลยนะข้อดีคือมันค่อนข้างที่จะกินศพเร็วนะครับอืมค่อนข้างที่จะกินศพเร็วนี่ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมมันกินเร็วมาก แต่ข้อเสียก็มีเยอะกว่าข้อดีครับทุกคน เพราะฉะนั้นก็ฝากพิจารณานิดนึงแล้วกัน อืออืออือถ้ามาเยอะๆแบบนี้เนี่ยก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยโอเคกินไปกินไปกินไป กินไปครับอืมโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวดูสิโอ้ยมีหมวกด้วยแอบขอเก็บหมวกไปหน่อยนะครับ อืมยิงไป เดมือมาทำไมก็ไม่รู้ อ่ะตรงนู้นมีโรงงานถ่านนะเดี๋ยวเราจะไปด้วยโอ๊ย เผลอไม่ได้มันจะมาตุ๋ยตูดผมอย่างเดียวเลยเนี่ยไอ้พวกซอมบี้พวกนี้นี่ ไหนดูซินายธนาคารอยู่ไหน นายธนาคารอยู่ตรงไหนครับเออโอ้ยตีอีกแล้ว ตีซะเจ็บเลยเนี่ยอ่ะกินก่อนกินก่อน แอบกินศพกินศพเวฟโอเคครับอ๋ออยู่นู่นป่ะอยู่นู่นป่ะใช่คนนี้ป่ะใช่ไหมใช่ไหมเอ้ยใช่โอเค <laughs> ออกไป อ่ะเดี๋ยวปล้นก่อนปล้นธนาคาร เปิดมามีซอมบี้ป่ะโอ้โหพันธบัตรเยอะจังเลยอ่ะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยมาเก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมด ของใกล้เต็มแล้วเก็บได้อีกสี่อย่างครับทุกคน เก็บได้อีกสี่อย่างเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูที่โบสถ์เลยแล้วกัน ไปดูของที่โบสถ์เลยครับ เดินก็ระวังระวังไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวมันจะมีซอมบี้วิ่งมาตุ๋ยตูดเรา ระวังนิดนึง เดินช้ามากเลยอะถ้าเพิ่มการเดินเร็วขึ้นมาด้วยเนี่ยมันจะดีมากเลยนะให้มันเหมือนเหมือนกับแวมไพร์อะ <laughs> ไม่ต้องเร็วเท่าแวมไพร์ก็ได้เอาสักแบบครึ่งหนึ่งของแวมไพร์ก็ยังดี มาขอดูในโบสถ์หน่อยว่ามีอะไรหรือเปล่าอุ้ยนี่ไงน้ำมนต์แหมน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์เหยียบไม้กางเขนไปแล้วอ๋อไม่เป็นนะ นึกว่าแต่เล่นเป็นซอมบี้แล้วเหยียบไม้กางเขนจะโดนฟ้าผ่า เล่นเป็นแวมไพร์ก็ไม่โดนเหมือนกันนะแหมแวมไพร์เหยียบไม้กางเขนได้นะครับ ไหนดูซิ ตรงนี้ร้านเฟอร์นิเจอร์มันต้องมีถ่านหินแน่นอนถ้าเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมนี่ไงอ่าถ่านหินขอดูหน้าตาเราหน่อยมันจะหล่อขนาดไหนหน้าตาเราอะ ใส่หมวกแล้วด้วย หล่อเลย ไม่เอารูปไม่เอารูปแค่จะดูหน้าเฉย อึ้งหัวแตกอึ้งหัวแตกเดี๋ยวกลับไปที่รถไฟดีกว่าครับเห็นคาร์บอยที่มันยืนอยู่ตรงนู้นไหมครับทุกคนผมจะไปตีคาร์บอยนะผมจะไปจัดการคาร์บอยแล้วก็ไปขโมยม้ามาไม่ได้เอาม้ามากินนะเอาม้ามาขี่ไม่มีม้าเลยเนี่ยตอนเนี้ย เดินโคตรช้าเลย เดี๋ยวเราจะไปปล้นม้ากัน <laughs> ไม่มีม้าใช้แล้วรู้สึกแบบทุกอย่างมันเชื่องช้าเหลือเกินอ่ะมา ขอม้าหน่อยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอแปะอันนี้ไว้ตรงนี้ drop ของก่อน drop ของก่อนของเยอะเหลือเกินโอเคเฮ้ยเฮ้ยไม่กินไม่กินเดี๋ยวจะเอาไปขายเดี๋ยวจะกินอย่างเดียวเลยนี่ กินทีนี่บอกเลยนะล่มจมเลยเนี่ย อ่าเก็บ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 ปึ๊บอันสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่อ่ะอันนี้อ่ะล็อกไว้อ่าเรียบร้อยมานี่ เออรู้สึกยังไงบ้างเป็นคาร์บอยแต่โดนซอมบี้ยิงอ่ะ <laughs> รู้สึกยังไงบ้างครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงไม่โดนอ่ะไปเรียนมาให้มันแม่นกว่านี้หน่อยนะไปฝึกยิงมาให้มันแม่นกว่านี้หน่อยมันถึงจะยิงโดน ยิงอะไรก็ไม่รู้ยิงลมคมกริบ อ่ะขึ้นมาขึ้นมามาอุ้ยมืดแล้ว คืนนี้คืนอะไรเอ่ย คืนนี้มันคือคืนอะไร หมาป่าไหม โอ้น่าจะคืนหมาป่านะ น่าจะใช่น่าใช่ ปึ๊บแล้วก็เก็บตัวนี้ด้วย ไม่แน่ใจว่าถ้ากินหมาป่าเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดได้เยอะขึ้นหรือเปล่านะ อันนี้ต้องลองดูทุกอย่างคือการทดลองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอหมาป่าเกิดไหม เสียงดีปะวะ เสียงเสียงก็ได้อะลองเสียงดูก็ได้อะ อ่าลองเสียงดูก็ได้นะครับ นี่ไงมาละข้างหน้าเลยปึ้งปึ้ง ยิงไปยิงไปครับเรียบร้อยเดียงไปหนึ่ง ได้เวลาพิสูจน์แล้วนะฮะเดี๋ยวรอมันรอรอมันเกิดกันฮะรอมันเกิดกันแป๊บนึงยิง ยิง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  แล้วก็รอมันตีอีกทีนึง ตีอีกทีทีทีเออนั่นแหละ ย่ำโอ๊ย เอาละครับเลือดประมาณนี้กินเข้าไปโอ้โห เพิ่มน้อยนิดเหลือเกินดูมันเพิ่มเลือดให้ผมดิ โอ้โห น่าเกลียดจริงน่าเกลียดจริงไป <laughs> เข้า safe zone ดีกว่า กินแบบกินมนุษย์หมาป่าตัวเบลเลอร์แต่เลือดเพิ่มอยู่แบบกระปิดเดียว ไม่กอดสรุปว่ารอบนี้ผมมารีวิวหรือมาบ่นวะเนี่ยมาครับเบรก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  โอเคมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปขึ้นค่าหัวกัน อ่ารอบนี้เดี๋ยวเราไปขึ้นค่าหัวก่อนโอเคเอาเช้าพอดีเลย แม่เช้าเร็วจังเลยเนี่ย มาครับค่าหัว ปึ๊บ สามสิบห้าดอลเหมือนเดิมผมไม่ได้เข้ามาเล่นสักพักหนึ่งเลยนะประมาณ สองสาม วันได้ ปึ๊บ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 เก็บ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  เก็บให้เรียบเก็บให้เรียบ อ่ะหมดแล้วเหรอ เอาล่ะเดี๋ยวเราเอาของในรถไปขายต่อมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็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 บ ของดีทั้งนั้น ของดีทั้งนั้นเลย ขาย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 โอ้โหเยอะเยอะ เยอะจัดจัด อ่ะมองหลังคาก่อนนะครับทุกคนนะใครที่แบบว่าเฮ้ยเราก็ปล้นมาเยอะนะแล้วทำไมรู้สึกว่าตอนขายมันได้น้อยจังเลยก็อย่าลืมมองพวกข้างนอกด้วยนะบางทีเงินมันจะบั๊กไปอยู่ข้างนอกไงอยู่ข้างนอกบ้างอยู่บนหน้าต่างบ้างอะไรเงี้ยก็มองมองไว้นะครับทุกคนผมก็มีบ้างบางทีที่แบบเอ้ยเราก็ปล้นมาเยอะนะทำไมเราขายแล้วเราได้ตังค์น้อยจังเลยอ๋อที่ไหนได้มันค้างอยู่บนหลังคาประมาณแบบ สามสี่ ถุงเลยอ่ะ อ่าเรียบร้อยตอนนี้ได้มาทั้งหมดทั้งสิ้นหกร้อยสามสิบห้าดอลนะครับข้างหน้ามีม้าตัวดำปิดเลยเนี่ย ไปโดนถ่านมาหรือเปล่าตอนแรกเนี่ยผมจะแวะมาที่นี่ใช่ไหมจะมาซื้อน้ำยางู <laughs> แต่ลืมไปว่าตัวเรามันใช้น้ำยางูไม่ได้เนี่ยถ้าไม่เชื่อนะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวใช้ให้ดู อ่าเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่าปึ๊บอ่ะกดกินเห็นไหม กินไม่ได้กดกินแล้วมันไม่กินให้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเราเจอเนี่ยถ้าเราเล่นกับเพื่อนถ้าเราเจอเราก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือเอาไปให้เพื่อนครับ ไหนดูตรงนี้สิตรงนี้ไม่มีอะไรเลยถ่านหินก็ไม่มีเหมือนกันอุ้ยพูดถึงถ่านหินผมลืมแวะ ผมลืมแวะโรงงานถ่านหินทุกคน แย่แล้ว ลืมไปได้ไงวะเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราไปซื้อกระสุนเพิ่มก่อนสักนิดนึงซื้อไปเยอะๆเลยซื้อไปเยอะๆเลยเดี๋ยวผมจะพาไปถล่มหมู่บ้านข้างหน้านะครับปึ๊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 บผมว่าแค่นี้เนี่ยเหลือเฟือ มันมาเป็นหมื่นตัวเนี่ยก็สู้ได้โอ้ยเกินเยอะเกินอันนั้นอ่ะ อ่ะสามร้อยกว่านัดถ่านมันจะเพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่า ไม่น่าพอเดี๋ยวไปหาซากทรงซากศพนะครับนอกจากที่แบบเราจะต้องกินซากศพแล้วนะเรายังต้องหาซากศพมาเติมเชื้อเพลิงให้ตัวเองอีก เหลือจะเชื่อ นี่มันอาชีพที่ทำให้ตัวเองเล่นยากขึ้นนี่หว่าถ้าใครรู้สึกนะว่าชีวิตนี้ยังเกมนี้มันยังง่ายเกินไปเนี่ยลองเอาอาชีพนี้ไปเล่นดูนะครับทุกคน มันอาจจะเพิ่มความท้าทายให้คุณก็ได้ มาเก็บไว้เก็บไว้เป็นเชื้อเพลิง ไม่มีซอมบี้แล้วใช่ไหมตรงนี้ โอ้ยมีนี่หว่า มีแอบซ่อนไว้ด้วย มันก็ไม่มีของอ่ะ ไม่มีของที่เอาไปเอาไปเผา ไม่มีอะไรเลยฮะ เนี่ยผมบอกแล้วเวลาผมเอารถไฟมาใน General Store ไม่ค่อยเอาถ่านหินมาขายหรอกไอ้รอบไหนที่ผมเดินทางโดยไม่ใช้รถไฟนะ เจอถ่านหินแทบทุก safe zone มันเอามาขายแทบแทบทุก safe อะไม่เชื่อไปดูคลิปเก่าผมได้นะ อืมข้างหน้ามีกลุ่มคาร์บอยครับ ถ้าผมไม่จอดผมว่าผมน่าจะโดนยิงตายอ่ะเพราะฉะนั้นจอด <laughs> จอดแล้วรีบลงดีกว่าฮะแอบถ้าไม่อยากตายอย่านั่งรถไฟถ้าเราเห็นกลุ่มโจรปึ้งอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนเข้ากระบาลเลย อ่าเรียบร้อยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เก็บไป เก็บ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 โอเค ง่ายๆชิวๆครับเกมนี้เรารู้ไต่มันหมดแล้วนอกจากว่ามันจะอัปเดตมาใหม่ เนี่ยผมรออัปเดตใหม่อยู่นะว่าเขาจะเพิ่มอะไรมา ตอนนี้ก็ได้แค่รอครับทุกคนเจออีกแล้ว เจอกลุ่มโจรอยู่ข้างหน้าอีกแล้วเบกัน มานี่ มานี่เลยมานี่โอ้ย ไม่ไม่เรียกแค่คนเรียกแค่คนมันส่งกระสุนมาให้เลย ลั่นกระสุนมาเข้ากระบาลผมเลยเนี่ย เลือดเหลือ โอ้โห กินกินกิน กินแต่ละ กินแต่ละอย่าง กินแต่ละตัวเนี่ยเพิ่มทีละนิดทีละนิด โถชีวิต อันนี้หมู่บ้านเล็กโถว่าจะมาแบบถล่มหมู่บ้านซะหน่อย ดันเป็นหมู่บ้านเล็กครับทุกคน หมู่บ้านเล็กๆแบบนี้มันจะแบบถล่มสนุกได้ยังไง อืม ยิงไปยิงไป คืนนี้คือ คืนพระจันทร์เต็มดวงแล้วเหรอ คืนพระจันทร์เต็มดวงแล้วแหละครับ พระจันทร์เต็มดวงอีกแล้ว กินไปกินไป แล้วก็ยิง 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 โอ๊ยโอ๊ย มีตัวมาลอยตูด คืออย่างน้อยอ่ะ มันทำให้แบบว่าเราวิ่งเร็วขึ้น หรือไม่ก็ลดอาณาเขตการตรวจจับของซอมบี้ลงเยอะกว่านี้หน่อยก็ได้ มัน มันกากไปครับ ผมบอกได้เลยว่ามันกากเกินไปฮะ รับไม่ได้ คืนนี้คืนพระจันทร์เต็มดวงซะด้วย เฮ้ย ต้องเจอมนุษย์หมาป่าอีกแล้วเนี่ย เอาแปะเป็นเลขทะเบียนรถไปก่อนแล้วกัน มานี่ เออขอซัดกับมนุษย์หมาป่าหน่อยดิ อยากรู้เหมือนกันว่าอาชีพซอมบี้เนี่ยถ้าซัดกับมนุษย์หมาป่ามันจะอยู่ได้หรือเปล่า หรือว่าจะตายระดับลุงนายอ่ะไม่เคยหวั่นไหว มันอยู่ไหนก่อน อยู่ไหน เอาอยู่นู่น มานี่มานี่เรามานี่เราไปไปไป <laughs> มันไปวิ่งบนอะไรอยู่ตรงนั้นวะนั่นนะ อ่า เรียบร้อยแล้วก็มาเป็นอาหารค่อยซะ เรียบร้อยเสียบเลย เช้าได้แล้วมั้ง อ่าเช้าแล้ว <laughs> พูดปุ๊บเช้าปั๊บเลยว่ะทุกคน ไอ้พวกนี้นี่ผมว่าเก็บไปขายดีกว่านะครับ อย่ากินเลย ยิ่งกินยิ่งจนนะ กินไอ้พวกนี้ไปเนี่ย ไม่ใช่แบบว่ากินแล้วตังค์หมดนะ คือกินแล้วไม่มีไม่มีของเอาไปขายเป็นเงินไง ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้ปล้นเนาะ มีแค่ธนาคารเดียวครับ เป็นหมู่บ้านเล็ก ยิงไปเลยยิงไปเลย จัดการไป เอาให้เรียบ แล้วก็เดี๋ยว <laughs> ผมเอาเอาไอ้นี่เอารหัสธนาคารไปแปะไว้ท้ายรถ แปะเป็นทะเบียนรถเลยนี่ สี่ห้าสี่หกสี่ โอเค สี่ห้าสี่หกสี่ หก สี่ เปิดมา เปิดมา เก็บพันธบัตรก่อนเลย ของจำเป็น ปึ๊บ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  อุ้ย ของก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออ เยอะใช้ได้เลยนะ ถึงแม้ว่าจะมีแค่ธนาคารเดียว แต่ว่าของที่ให้มาเนี่ยก็เยอะใช้ได้อยู่เหมือนกัน เอาม้ามาหน่อย อุ้ย ไม่ ไม่ ไม่กิน ไม่กิน ระวังดีๆด้วยนะ ใครที่เล่นอาชีพนี้นะครับ ระวังดีๆด้วย บางทีเราจะหยิบม้าเนี่ย มันไปโดน เอ่อ โดนคำสั่งตัวเนี้ย เห็นไหม มันจะกินม้าอย่างเดียวเลย <laughs> จะหยิบม้ามาใช้ไม่ได้จะกินม้า เออ ไอ้นี่ก็จะกินม้าอย่างเดียวเลย ดีนะแค่กิน ถ้าดูดนี่ไม่ได้นะ ดูดมันจะดีด ไม่ใช่ เล่นอะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวช่องติดเหลือง ไหนดูซิ มีของไหมเอ่ย มีไม้กางเขนอันเดียว แล้วก็มีน้ำมนต์แค่ขวดเดียวเหรอเนี่ย ทำไมมีน้อยจังเลยอ่ะ ของไม่ค่อยมีเนาะ ไป ขี่ม้าไปขึ้นรถไฟดีกว่าครับ Let's go มาถึงแล้ว อุ้ย มีถ่านหินขายด้วยที่นี่ เยี่ยมเลย มีถ่านหินขายซะด้วย อ่ะ เก็บตรงนี้ไปก่อน ตึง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 อ่ะละหมดปึ๊บแล้วก็เก็บไอ้พวกนี้ไปขึ้นค่าหัว เก็บเงินก่อนครับรู้สึกว่าเงินเราไม่ค่อยได้ใช้นะถ้าไม่ได้ซื้อเชื้อเพลิงนี่แทบไม่ได้ใช้เงินเลยเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อยาไงเออเราไม่ได้ซื้อยา อยากกินน้ำงูเขียวอ่ะน้ำยางูเขียวอ่ะแต่เรากินไม่ได้เดี๋ยวมาซื้อตรงนี้ก่อนแล้วกันอุ๊ย <laughs> มีชุดเกราะด้วย อ่ะซื้อถ่านหินไปหน่อย สักสี่สาห้าก้อนปึ๊บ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 แล้วก็เอาโจรมาขึ้นค่าหัวปึ้ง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  เรียบร้อย ได้เงินมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะมากเยอะมากเงินเนี่ย อือหืออิ่มอิ่มแปดร้อยสิบดอลครับทุกคน ผมว่านะ ผมขี่ไปถึงเส้นชัยเลยก็ได้นะแปดหมื่นเมตรอะทีเดียวรวดเดียวไปเลยไหนๆเราก็เจอร้านขายถ่านหินแล้วใช่ปะขอแบบรวดเดียวไปถึงเส้นชัยเลยเดี๋ยวจะเล่นให้ดูด้วยว่ามันเล่นยากไหมถ้าเราไม่มีไม่มีที่หิวเลือดอะ ตอนนี้เรามีหมวกใช่ไหมขาดชุดเกราะก็เอาชุดเกราะมาใส่เลยครับ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ซื้อถ่านหินไปเยอะเลย สิบห้าก้อนเลยก็ได้ไปเอาไปใส่รถ ยังไม่เดินทางนะเดี๋ยวผมจะซื้ออีกสักนิดนึงซื้อไว้เผื่อๆเลย เดี๋ยวมันไม่พอครับไม่อยากแวะอ่าเราไม่อยากแวะที่ไหนละ ปึ๊บ ใส่ถุงไว้สักสิบก้อนนะครับ อ่าตอนนี้เรามีสิบก้อนในถุงแล้วแล้วก็ซื้อกระสุนเพิ่มสักนิดนึง กลัวมันไม่พอครับสามร้อยนัดเนี่ยเก็บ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  เก็บให้หมดเอาเก็บให้หมดอ่า ตัวนี้ตัวละสิบห้าดอลเหรออ่ะไหนๆก็ผ่านทางละ <laughs> เก็บไปขายหน่อยแล้วกันปึ๊บมันจะได้แบบเงินมาเพิ่มหน่อยเดี๋ยวถ้าเราไปเจอเกาะไหล่ซ้ายขวาก็จะได้ไปซื้อใน safe zone ข้างหน้าเนาะเรียบร้อย เดี๋ยวขายตัวนี้ด้วยนี่น้ำมนต์เอาไปก็ไม่ได้ใช้ ตอนนี้มีสองร้อยยี่สิบห้าดอลเก็บอีกนิดนึงขอเก็บแวมไพร์อีกนิดนึงปึ๊บเต็มถุงพอดีแล้วก็ถือตัวนี้ไปขาย โอเคตอนนี้เรามีทั้งหมดทั้งสิ้นสามร้อยสิบห้าดอลแล้วเราก็จะออกเดินทางแบบยาวๆโดยที่ไม่แวะฟาร์มอะไรเลยสักอย่างเดียวนะเราจะเดินทางแบบยาวๆเลย มาถึงแล้ว ตอนนี้เรามาถึง safe zone ที่ สามหมื่น เมตรนะครับเหลืออีก ห้าหมื่น เมตรเราก็จะถึงปลายทางแล้วครับเดี๋ยวขอแวะดู General Store แป๊บหนึ่งว่ามีแผ่นเอ้ยนี่ไง เฮ้ยมีแผ่นสังกะสีขายด้วยพอดีเลยพอดีเลยแล้วก็มีไม่มีกออะไรไม่เป็นไร ขอซื้อแผ่นสังกะสีไปสักสามแผ่นโอ๊ย เต็มหน้าเลยสี่แผ่นก็ได้อะ สี่แผ่นก็ได้ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้า เดี๋ยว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 แผ่นสังกะสีผมหายไปแผ่นหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมซื้อมาสี่แผ่นไม่ใช่เหรอ เฮ้ยผมโดนร้านโกงผมโดนร้าน General Store โกงเว้ยซื้อมาสี่มันให้มาสามเหลือจะเชื่อ <laughs> ซื้อสี่ได้สามอะไรวะเนี่ยปกติมันต้องแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งดีโอ้โหลูกค้าประจำนะเนี่ย มาเวนี้ซะละมาเวแบบคดโกงคดโกงลูกค้าประจำนะฮะ อย่าหาทำเด้อเกม เสียไปยี่สิบดอลเลยเนี่ย เอาละ แล้วก็ตรงนี้ปิดเอาไว้ แอบกันกระสุน ข้างหลังด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถอดออกเลย ถอดออกไปครับ ถอดออก ถอดออก ปึ๊บ ปึ๊บ มืดละ คืนนี้คือคืนแวมไพร์เหมือนเดิม ไม่มีอะไรน่ากลัว ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นด้วย อ่า เข้าออกได้ อุ๊ย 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 ออกยาก เดี๋ยวขยับ ขยับนิดนึง ขยับสักนิดนึง ประมาณไหนดี อ่ะ ประมาณนี้น่าจะโอเคแล้ว แล้วก็กระดาษนะ ไม่ทิ้งแล้วกัน เอามาแปะไว้ข้างบนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีคนว่าผมว่าพี่ โอ้โห พี่ได้ของดีแล้วพี่ก็ทิ้งของเก่าอ่ะ อุ๊ย ไปนั่งม้าทำไมเนี่ย ไม่ได้ทิ้งครับ นี่เห็นไหมลุงไม่ทิ้งแล้วเนี่ยเห็นไหม อ่า เอาอีกอันนึงอ่ะ ใส่เตาไปแล้วเหรอ อ่ะ เติมเชื้อเพลิงไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ อ่ะ เก็บไว้ แล้วก็ไปเดินทางกันต่อครับ ไม่มีอะไรให้แวะแล้ว เดี๋ยวไปแวะข้างหน้าอีกทีนึง มา safe zone ห้าหมื่นเมตร มีไหม เฮ้ย มีตะเกียง แต่ว่ามันจะมีเกาะไหลหรือเปล่า เห็นตะเกียงแล้วก็ดูด้านซ้ายไม่มีเลย ไม่มีอีกแล้วเหรอ โอ้โห ขอตะเกียงไปก่อนแล้วกันอันนึง เก็บไปตะเกียง แวบ อ่าฮะ ผมมีตะเกียงละ ตอนกลางคืนจะได้มองเห็นนะครับ อืม เดี๋ยวไปคว้าผิดอ่ะ จะแบบว่าไปไปคว้าคันเร่ง เดี๋ยวไปคว้าเบรกอะไรเงี้ย เผลอเบรกอีกแหละ อ่ะ เติมถ่านไว้ก่อน เฮ้ย เต็มเลย เต็มเปี่ยม ถ่านผมเหลือๆครับทุกคน เหลือแค่แบบ สามหมื่น เมตรก็ถึงละ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่ม เอ้ย สี่ทุ่มแล้วนี่หว่า ไหนลองเปิดไฟสิ ฮึบ <laughs> ทำไมมันสว่างแค่นี้วะเนี่ย ทำไมมันสว่างแค่นี้ หรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปปรับใหม่ใน safe zone แล้วกัน มาถึง safe zone หกหมื่น เมตรละ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เอาไอ้นี่ก็ได้ นี่ เราไม่ได้เอาตะเกียงมาไว้ด้านล่างใช่ไหม ถ้าเราเอามาไว้ด้านล่างเนี่ยอาจจะแบบช่วยส่องแสงสว่างได้ดีกว่า แอบอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวเอาถ่านมาเพิ่มก่อน โอเคครับ ไปกันต่อฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราเห็นป้อมเม็กซิโกแล้ว กว่าผมจะมาถึงเนี่ย ล่อไปหกโมงเย็นเลยทุกคน น่าจะ น่าจะยิงไม่ทัน ผมว่าน่าจะยิงไม่ทันนะ แป๊บหนึ่งเบรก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 ก่อนที่มันจะยิง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อนที่มันจะยิงนะครับ ขอยิงมันก่อน ไอ้บนป้อมปืนเนี่ย ปึ้ง แล้วก็ ปึ้ง ปึ้งตรงนี้ อาจจะทันก็ได้ มา มันอาจจะทันก็ได้ครับ น่าจะมืดพอดี เดี๋ยวขี่แบบดันเข้าไปเลย อ่า ดันเข้าไปข้างในเลย แล้วเราก็แบบออกข้างนอก อุ้ยอุ้ย อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เกิด เกิดมาก่อน เกิดมาก่อน โอเค เกิดมาก่อน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวครับ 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 แป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ ขอเก็บกอก่อน แป๊บนึงนะฮะ ขอเก็บกอเก็บปืนก่อน แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงครับพี่ แป๊บนึงครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไปเออ ผมไม่ยอมแพ้ ผมไม่ยอมแพ้ <laughs> แกคิดว่าฉันจะยอมแพ้เหรอ <laughs> อุ้ยมืดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะอุ้ยของจริงมันมาของจริงมันมา มืดแล้วตอนนี้มืดแล้วมันมืดแล้วครับอืม ขอเล็งยิงก่อนเล็งยิงดีๆก่อนอุ้ยอุ้ยนี่ โดนไป กระสุนปืนผมอยู่ไหนกระสุนกระสุน กระสุนปืนเขียว กระสุนปืนเขียวอยู่ไหนเนี่ยไม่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 มีเลยเจอแต่กระสุนปืนปอกแป๊กปืนธรรมดา อืม อืม ใส่กระสุนไปใส่กระสุนไปฮะอ่าโอเคอุ้ยคืนนี้คืนฟ้าผ่าซะด้วยโอ้ โหจะบ้าผมจะบ้าตายครับทุกคน ไม่กอด อือหือไป คืนฟ้าผ่าใช่ไหม โอเคในเมื่อมันเป็นคืนฟ้าผ่านะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ <coughs> สำลักน้ำลายเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น มาเดี๋ยวขอปรับแต่งอ่าปรับแต่งโครงหลังคานิดนึงนะครับ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปแต่งข้างนอกดีกว่าหวังว่าผมจะไม่โดนฟ้าผ่านะครับเกิดไปสองรอบแล้วนะเสีย Robux ไปสองรอบแล้วนะทุกคน อือหือแปะเอาไว้ตรงนี้นะแปะไว้แปะไว้ปึ๊บ เยี่ยม แล้วผมว่าผมจะปรับตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ อาจจะต้องได้ปรับอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวขอไปกดตรงนี้เลยแล้วกันกดเอาสะพานลงมาเลย มันจะได้แบบไม่เสียเวลาเราไงครับ อ่ะ กดแล้ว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  ผมว่าผมน่าจะรอดจากมหันตภัยนี้ได้นะครับ อุ้ยไม่นั่งม้าดิไม่นั่งม้าดิ จะนั่งม้าทำไมอะ ปึ๊บแล้วก็แปะไว้ตรงนี้ อ่าแล้วเราก็จะเข้าไปเฮ้ยได้ด้วยได้ด้วย <laughs> น่าจะรอดผมว่าผมน่าจะรอดครับทุกคน เราอาจจะรอดไปจากวิกฤตนี้ได้เหลืออีกสิบวิฮะ สิบวิสุดท้ายแล้ว เราจะรอดจากนรกขุมนี้ไปได้แล้วห้าวิสุดท้าย มา สาม สอง หนึ่ง อื้อ เรียบร้อย ออกไปได้สักทีโอ้กว่าจะจบ <laughs> เล่นโคตรเหนื่อยเลยอาชีพนี้โอเคครับทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับอาชีพซอมบี้เนี่ยไม่เหมาะแก่การเอามาเล่นนะครับมันเล่นค่อนข้างที่จะยากเลยเอาง่ายๆเหมือนคนทั่วไปแต่เราแค่ใช้ยาไม่ได้ใช้แบนเดดไม่ได้ใช้น้ำมันงูไม่ได้นะครับทุกอย่างเนี่ยเหมือนคนเลยมีดีอย่างเดียวคือเราสามารถกินศพแล้วก็เพิ่มเลือดตัวเองได้ถามว่าเพิ่มเยอะไหมก็ไม่เยอะเพิ่มแค่ติดเดียวจริงๆคือกินหมาป่าไปด้วยนะกินขนาดกินหมาป่าไปแล้วนะมันยังเพิ่มมาแค่แบบนิดเดียวเองอะแล้วก็ความสามารถของมันอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือลดการตรวจจับของศัตรูลงใช่ป่ะผมมองว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ครับมันลดลงก็ลดลงนิดเดียวเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอยู่เจ็ดสิบห้าบอลถ้าจะเอาไปซื้ออะไรใช่ไหมเอาไปซื้อ Survival List ครับ <laughs> ไม่ต้องมาซื้อหรอกซอมบี้เล่นไม่หนุกนะฮะเล่นมันเล่นยากมากเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe กันไปนะถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับจุ๊บจุ๊บ